ทุกคน อร่อยมากน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มกำลังดีเลยนะ ชอบอ่ะ ใหญ่โตหมูกระทะทุกคนจ๋า อืม อร่อยทุกคน พอดีวันนี้นะ ทานเยอะ มาทั้งวันทุกคน ก็ยังแบบความอร่อยของใหญ่โตหมูกระทะก็ทำให้เรากินได้อยู่นะ อืม อร่อยทุกคน อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยใช้ได้เลยแหละ บอกให้ รสชาตินี้เลย นะฮะ ไม่เค็ม หมูกระทะต้องไม่เค็ม แล้วก็ไม่หวานจนเกินไป อันนี้ไม่หวานนะ ถือว่าไม่หวานนะจ๊ะ กำลังดีเลยแหละ อร่อยเลยแหละ ใช้คำว่าอร่อยเลิศเลยแหละ เมื่อกี้น้องๆเขาบอกว่าอาจจะหวานไป แต่กินแล้วไม่หวานนะ ดัดจริต อุ๊ย ไม่หวานหรอก อืม กำลังดีเลยแหละทุกคน นี่ขนาดเราอิ่มแล้วนะ แสดงว่าอร่อยจริงนะ ถึงได้กินได้เนี่ย เพราะวันนี้ไป ไปกิน เอ่อ ยำ ยำเพื่อนตุ๊ดมา อลังการ ยำเพื่อนตุ๊ดอร่อย เป็นส้มตำ ต้มกระดูกอ่อน แล้วก็พวกลาบอย่างเงี้ยนะฮะ จะอยู่ตรงข้ามกับบานาน่าคอฟฟี่ตรง ตรงนั้นเขาเรียกว่า ประชาอุทิศใช่ไหม เลยสะพานเอกาทศรถแบบอร่อย ทุกคน อร่อยนะฮะ น้องเขากันเองดีนะ พนักงาน อืม อร่อยมาก อร่อยจริง เนี่ย ถือว่าเป็นคุณภาพอีกร้านหนึ่งนะ ใหญ่โตหมูกระทะเนี่ย ทุกคน บุคคลไม่ได้น้อยๆนะคะ แต่เรานั่งกันสบายๆไง ถึงบอกว่าเราไปร้านไหนแล้วคนเยอะ บางทีมันแน่นมันแออัดเกินไงทุกคน ใช่ไหมฮะ ต้องร้านใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็คนก็ไม่ต้องมานั่งเบียดกันแบบ ใช่ไหม แย่งกันกิน อืม แบบนี้ดีเลิศค่ะ อะไรดีก็ต้องบอกดี อืมคนเริ่มมาใหม่นะครับ อืมอร่อยทุกคน อร่อยจริงนะครับ พอแล้ววันนี้เพราะว่ากินเยอะแล้ว เดี๋ยวนอนไม่หลับนะทุกคน มื้อค่ำเราเน้นกินเพื่อสุขภาพเรามากินสาหร่ายกินเห็ดเข็มทองกินตับกินปลา อร่อยเดี๋ยวส่งโพสต์คลิปนี้ก่อนนะ อืม เลิศมากทุกคน อืม ขนมหวานไอติมก็มีจ้ะ งั้นใครกินหมูกระทะ หมูกระทะเป็นเนี่ยเราต้องเลือกกินนะนะ แบบคุณภาพนะไม่ได้เอาปริมาณนะพุงกางนะ จะนอนแล้วโรงงานกำลังจะพัก นะกินเบาๆเลือกกินที่มีคุณภาพ อืม นี่ด้านหลัง เนาะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ทุกคน อืมดูสิใหญ่โตมโหฬารนะคะ เดี๋ยวเรา โพสต์คลิปนี้ต่อเดี๋ยวต่อคลิปหน้านะครับทุกคน